สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC ทุกคน วันนี้เที่ยวไปกับวัยเก๋า มาเที่ยวกันอีกแล้วทุกอาทิตย์ วันนี้มาที่หาดชะอำนะฮะ เห็นนางแบบของเราเดินมา ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน คนเลยมาเที่ยวชะอำไม่ค่อยเยอะนะฮะ แต่ก็พอมีบ้างพอดีเรามาช่วงเย็นวันอาทิตย์ นะ น้ำทะเลก็ ยังใสอยู่ นะ มีสปีดโบ๊ท นะฮะ รับจ้างวิ่งไปมา นางแบบเราก็เดินชม วิว เดี๋ยวนี้ชะอำเปลี่ยนไปเยอะพอสมควร เราไม่ได้มาประมาณปีกว่า นะฮะ เขาทำเป็นบันไดเหมือนเป็นเขื่อนกั้นคลื่นไม่ให้ตลิ่งพัง แล้วก็ เตียงผ้าใบ ร่มอะไรต่างๆ ก็ดูเป็นระบบมากขึ้น การรักษาความสะอาดก็ดีขึ้นนะครับ รวมทั้งร้านค้าต่างๆ ซึ่งก็หายไปเยอะ เนื่องจากคนมาเที่ยวน้อยลงหน้าฝน นะ แต่ก็ยังมีขายอยู่ โรงแรมอะไรก็ลดราคาเยอะ นะช่วงนี้ นางแบบของเราก็รู้สึกสดชื่นกับบรรยากาศริมทะเลได้มาสูดโอโซน หลังจากที่ไปซ้อมเต้น ลีลาศนะฮะ อยู่หลายวันเพื่อเตรียมแข่งต้นปีหน้า นะครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศจากร้องเพลงมา แถว ชะอำใกล้ๆขับรถก็ประมาณมาเรื่อยๆ ขับไปหยุดบ้างพักบ้าง อะไรก็ประมาณสัก2 ชั่วโมง นะฮะตอนนี้ของเขิงอะไรก็ดูถูกลงนะชะอำ เพราะว่าลดแลกแจกแถม นะครับคนก็ เบาบาง แต่ก็พอมีอยู่บ้าง เพราะว่าใกล้ปิดเทอม บางโรงเรียนก็ปิดแล้วก็พาลูกหลานมา เล่นน้ำอยู่ชายทะเลที่เห็นไกลๆนะครับ ก็จะมี เรือสปีดโบ๊ท ตอนนี้เมฆก็ตั้งเค้ามาอีกแล้ว นะครับเพราะฤดูฝนเมื่อกลางวันก็ตกไปหนึ่งรอบ นะฮะอันนี้คือเป็น บรรยากาศประมาณ5 โมงเย็น นะของชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี ก็ยังเป็นชายหาดที่ยังมีมนต์เสน่ห์ สำหรับคนไทยนะฮะเพราะคนไทยส่วนใหญ่ก็จะมาเที่ยวชะอำ ชาวต่างชาติก็มีบ้างพอสมควร นะ นี่ก็คือ หาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะ นางแบบของเราวันนี้แต่งตัวเซ็กซี่ นะกระชากวัย นะใครเห็นก็เกิดความ อยากเป็นเหมือน <laughs> แต่ต้องไปออกกำลังเยอะๆนะเพราะเขาออกกำลังเยอะดูแลสุขภาพ นะคนเราอายุมากไม่ได้เป็นอุปสรรค ของการรักษาหุ่นหรือ การ ทำตนเองให้อ่อนวัยนะฮะก็ดูนางแบบของเรานี้ก็ไม่ได้อวยกันเองแต่นี่คือเรื่องจริง นะเราคงจะมีคลิป เที่ยวไปกับวัยเก๋าอีกหลายๆที่นะเพราะเราเป็นนักเที่ยวทั้งคู่นะครับว่างเมื่อไหร่เที่ยวแล้วเที่ยวของเรานั้น ไม่มีกำหนดการล่วงหน้า <laughs> นึกอยากมาก็มาเลยครับก็ขอจบคลิป มาเที่ยวชะอำ สุดสัปดาห์ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ